สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องขายไฟอัตโนมัติพร้อมแสดงค่าผ่าน NetPi Freeboard นะครับแสดงค่าในส่วนของตัวแรงดันนะครับ กระแสพลังงานและกำลังงานที่ใช้ของโหลดอัตโนมัติ ควบคุมด้วย Node MCU ครับ สำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node MCU ครับ อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Module นะครับเป็นตัวประมวลผลลัพธ์ครับทำการ interface กับจอ แอล ซี ดี ขนาด ยี่สิบคูณสี่บรรทัดนะที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลของตัวโปรเจกต์ของเรานะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการมอนิเตอร์นะครับดูไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแรงดันกระแส power รวมถึง energy นะครับที่โหลดนะครับที่เราเสียบกับตัวปลั๊กตัวนี้นะครับทำการใช้ไปนั่นเองครับ โดยตัวเครื่องขายไฟตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการรับนะครับจำนวนเงินของผู้ใช้งาน โดยการหยอดเหรียญผ่านตัว Coin Receiver ครับซึ่งตัว Coin Receiver ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการรับเหรียญซึ่งภายในก็จะมีลักษณะของตัวกลไกที่ทำหน้าที่ในการแยกเหรียญว่าเหรียญที่เราหยอดนั้นเป็นเหรียญชนิดไหน แล้วก็มีระบบป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นเหรียญปลอมต่างๆครับหยอดเข้าไปก็จะทำการ eject ออกมาช่องนี้ทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของตัวโปรเจกต์ของเราได้มากยิ่งขึ้นครับ และนอกจากนั้นครับโมดูลในการวัดค่าพลังงานในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวนะฮะ พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ที นะครับเป็นโมดูลขนาด ร้อย แอมป์ครับสามารถที่ทำหน้าที่ในการวัดค่ากระแสของโหลดได้อย่างแม่นยำครับโดยใช้ในส่วนของตัว ซี ที นะครับหรือว่า Current Transformer ตัวนี้นะครับทำการคล้องกับตัว เส้นสายไฟที่ทำหน้าที่ในการจ่ายพลังงานให้กับโหลดนั่นเอง พร้อมกับการวัดแรงดันจากนะครับ power line ที่เข้ามาด้วยครับ และสำหรับนะครับกลไกในการตัดต่อแรงดันไฟในที่นี้เราก็ใช้ในส่วนของตัวบอร์ดรีเลย์ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ทำหน้าที่นะครับในการตัดต่อไฟ ซึ่งบอร์ดตัวนี้เราก็ทำขึ้นมาเองครับ โดยใช้ Opto Coupler พี ซี แปดหนึ่งเจ็ด ร่วมกับ Transistor นะครับเบอร์นะครับสี่ห้าแปดนะฮะในการ drive ตัวรีเลย์เพื่อทำให้ในการให้หน้าสัมผัสตัดต่อไฟ เมื่อเราหยอดเหรียญเข้าไปแล้วนั่นเองครับ โดยตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่การแปลงนะครับหนึ่ง บาทเท่ากับ สาม นาที สอง บาท หก นาทีนั่นเองครับเพื่อทำหน้าที่ในการแปลงค่าจำนวนเงินนะฮะที่เราหยอดเป็นค่าเวลา ถ้าเกิดถึงเวลานะครับหยอดเข้าไปแล้วเมื่อเวลาหมดลงนะก็จะทำให้ตัวรีเลย์นั้น ตัดไฟออกจากระบบอัตโนมัตินะครับเป็นการปลดแหล่งจ่ายจากตัว power ของเรานั่นเองครับ นอกจากมอนิเตอร์นะครับในส่วนของการใช้พลังงานไฟฟ้าผ่าน แอล ซี ดี แล้วนะฮะนอกจากนั้นยังทำหน้าที่ในการมอนิเตอร์ผ่าน NetPi Freeboard ครับซึ่งเป็น dashboard แบบฟรีนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำการเสียเงินในการใช้ตัว dashboard ตัวนี้นะครับซึ่งตัว dashboard ของเราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ voltage นะครับก็คือค่าแรงดันที่จ่ายให้กับโหลดนะครับ current ก็คือค่ากระแสไฟฟ้าที่จ่ายให้กับโหลดครับ power ก็คือกำลังงานที่โหลดใช้ไป อย่างเช่นหลอดไฟตัวนี้นะครับผมใช้เป็นโหลดนะเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำงานได้เนี่ยก็กินอยู่ที่ประมาณ ร้อย วัตต์ มันก็จะโชว์ค่าปริมาณ ร้อย วัตต์นะครับที่ตัว dashboard ของตัว power และสุดท้ายนะ energy ก็คือค่า kilowatt hour หรือว่าหน่วย หรือว่า unit ของไฟที่เราใช้ไปนั่นเองครับ ส่วน cost energy ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการคำนวณค่านะครับใช้จ่ายนะครับในส่วนของตัวพลังงานที่เราใช้ไปร่วมกับค่า เอฟ ที ซึ่งก็จะทำการโปรแกรมไว้ในตัว Node MCU เรียบร้อยแล้วก็ทำการ นะครับ แล้วก็แสดงค่าผ่านตัว dashboard ของตัว NetPi Freeboard ทำให้ผู้ใช้งานสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้ใช้ไฟไปกี่บาทแล้วนั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เนื่องจากว่าตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะเราก็ใช้ในสองตัว power supply ที่มีอยู่ภายในเครื่องแล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำการต่อ power supply เพิ่มแต่อย่างใดนะฮะ โดย power supply ที่เราใช้ก็จะเป็นหม้อแปลงขนาด สิบสอง โวลต์ output ครับ รับแรงดันไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามานะครับ ตัวแรงดันตัวนี้ก็จะจ่ายให้กับตัว พี แซด อี เอ็ม นะครับ ศูนย์ สี่ ที ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ในการวัดแรงดันและกระแส และแบ่งแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้เข้าสู่ตัว regulator นะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัว bridge diode รับแรงดัน สิบสอง โวลต์จากตัวหม้อแปลงนะครับ ผ่าน C filter ผ่านนะครับตัว ไอ ซี regulator step down มาหรือประมาณ ห้า โวลต์เพื่อเลี้ยง Node เอ็ม ซี ยู จอ แอล ซี ดี ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งใช้ระบบไฟ ห้า โวลต์นั่นเองครับ นะครับ ก่อนการใช้งานครับ เราต้องทำการแก้ในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password นะฮะที่อยู่ภายในตัว Node เอ็ม ซี ยู ให้ทำการเชื่อมต่อกับนะฮะตัว Wi-Fi router ของเราซะก่อน เพื่อให้สามารถทำการเชื่อมต่อกับตัว NetPi Freeboard เพื่อสามารถดูค่า dashboard ต่างๆ บนตัว NetPi ได้นั่นเองครับ และเมื่อเราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับตัวเครื่องนะครับเข้าสู่ปลั๊กไฟของเรา แล้วก็ทำการจ่ายแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจกต์ของเราครับ รอสักพักหนึ่งนะครับให้ตัว Node เอ็ม ซี ยู ของเรานั้นทำการบูตระบบขึ้นมานะครับ จอ แอล ซี ดี ก็จะขึ้นว่า Connect Wi-Fi นะครับ ก็จะเป็นจุดขึ้นมาแล้วก็จะเป็น ไอ พี address โอเค เมื่อเรา Connect เข้ากับตัว NetPi Freeboard ได้ก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินบนตัว Node เอ็ม ซี ยู ติดสว่างขึ้นมาเพื่อเป็นแสดงให้เห็นว่าตอนนี้สามารถเชื่อมต่อกับตัว NetPi ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ NetPi ของเราก็จะเริ่มทำงาน ก็จะแสดงค่าแรงดันออกมาก่อนกระแส power นะครับ แล้วก็ค่า energy ที่ทำการรวมได้ในตัว พี แซด อี เอ็ม ของเราเนี่ยก็จะแสดงขึ้นหน้าจอ dashboard ด้วยเช่นกันครับสำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับของเรานะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ Power Vending Machine ก็คือเป็นชื่อของตัวโปรเจกต์นะครับก็คือเครื่องขายไฟอัตโนมัติ S ดอลลาร์ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราหยอดนะครับ อย่างเช่นหยอด สอง บาท สาม บาท มันก็จะขึ้นตามนะครับที่หน้าจอ แอล ซี ดี รวมถึงแปลออกมาเป็นค่าเวลาครับ ส่วน V ตรงนี้ก็คือเป็นแรงดันที่วัดได้จากตัวโมดูลนะครับ แล้วก็ค่ากระแส เนื่องจากว่าตอนนี้โหลดยังไม่จ่ายไฟนะครับ ยังไม่จ่ายไฟกับโหลดกระแสเป็นศูนย์ power เป็นศูนย์ energy เป็นค่าพลังงานสะสมที่อยู่ในตัวโมดูลวัดกระแสของเรานั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมเหรียญเอาไว้นะอ่าเช่น หยอด หนึ่ง บาทก่อนนะครับ เพื่อให้ระยะเวลามันประมาณ สาม นาทีนะ ให้รวดเร็วในการนะครับ ทดสอบเราลองหยอดสักประมาณ หนึ่ง บาทดูครับอ่าหยอดเข้าไปแล้วก็จะเห็นเห็นไหมครับ หนึ่ง บาทขึ้นเป็นเวลา สาม นาที ก็จะเห็นว่าตอนนี้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบหก นะฮะ กระแส ศูนย์จุดห้า แอมป์ power หนึ่งร้อยเก้า วัตต์ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ และค่า energy อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เค วัตต์ ถ้าเกิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเรากินนะฮะพลังงานมากแค่ไหนมากเท่าไหร่นะครับ ก็ค่า E ตัวนี้ก็จะขึ้นเร็ว คือเท่านั้นก็คือเป็นค่าหน่วยของกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ไปนั่นเองครับ ตอนนี้ตัวเครื่องของเราก็กำลังทำงานครับ ก็จะเห็นว่า time นะครับที่อยู่ด้านหลังของตัว cost ที่เราหยอดไป หนึ่ง บาทเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะค่อยๆ นับเวลาถอยหลังครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันนะครับว่าถ้าเกิดเวลาหมดลงแล้วก็คือเหลือ ศูนย์ วินาทีเนี่ย ระบบของเราจะตัดไฟเองอัตโนมัติหรือเปล่า ในส่วนนี้ครับเราก็จะมาดูที่ตัว dashboard ของเราครับ อ่าเห็นไหมครับ dashboard ของเราก็จะโชว์ในสองตัว voltage ก็คือแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบหก นะฮะ ซึ่งมันก็จะตรงกับหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงกระแสตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์ พลังงานวัตต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด เราใช้หลอดไฟขนาด ร้อย วัตต์นั่นเองครับ ซึ่งผมครอบแก้วไว้เพื่อไม่ให้แสงมันบังหน้าจอนะฮะ แล้วก็ส่วน Energy ตัวนี้ก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ ตามระยะเวลาที่เราจ่ายไฟให้กับโหลดก็คือหลอด ร้อย วัตต์ของเรานะฮะ และในส่วนของตัว cost power ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ผมแสดงออกมาเป็นหน้าจอ สอง อัน ก็คือเป็นค่า เอฟ ที ที่แตกต่างกันเพื่อให้เห็นค่าความแตกต่างนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับค่า เอฟ ที ของเราก็จะฝังไว้ในตัว Node MCU ไว้เรียบร้อยสามารถแก้ไขได้ในในโค้ดนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็จะเห็นนะครับ dashboard ของเราค่อยๆทำงาน ซึ่งการอัปเดต dashboard นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วินะฮะเพื่อไม่ให้เกิดการหน่วงมากเกินไป เพราะว่าการที่จะส่งข้อมูลไปยังตัว dashboard ของตัว NetPi Freeboard เนี่ยจะใช้เวลาในการ connect เข้ากับตัวเซิร์ฟเวอร์นิดนึงนั้นต้องทิ้งเวลาไว้สักพัก แล้วก็ค่อยอัปเดตทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบเรียลไทม์นั่นเองครับ ตอนนี้นะฮะระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วิแล้วนะฮะเราจะมารอดูกันว่าถ้าเกิดหมดเวลาลงแล้วเนี่ยไฟของเรามันจะตัดอัตโนมัติหรือเปล่า ซึ่งในขณะนี้ตัวเครื่องของเราก็จะทำการอัปโหลดข้อมูลผ่าน NetPi Freeboard เป็น Dashboard ด้วย รวมถึงมอนิเตอร์ค่าเวลาด้วยเพื่อรอตัดไฟนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างซับซ้อนนะครับ โหลดที่นำมาทดสอบก็สามารถเป็นอย่างอื่นได้เนี่ยเป็นเตารีดหม้อหุงข้าวนะครับพัดลมอะไรก็ได้ ขอให้กระแสไม่เกินนะครับร้อยแอมป์ก็สามารถใช้งานได้แต่จริงๆแล้วมันก็จ่ายได้ไม่ถึงร้อยแอมป์นะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสรีเลย์มันแค่maximum ประมาณ สิบ แอมป์เท่านั้นนะก็อย่าให้เกิน สิบ แอมป์แล้วกันครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตัวระบบของเราก็ทำงานเรื่อยๆครับ อ่านะครับ ครับดีเมื่อสักครู่นี้สายตัวรีเลย์มันหลวมนะครับผมขยับใหม่แล้วเริ่ม run ใหม่นะครับ นี่ก็ run ได้แล้วปกติอันนี้เหลือประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีสุดท้ายครับ เห็นไหมครับที่ตัว cost power ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามค่ากำลังงานที่เราใช้ไปนั่นเองอันนี้สามารถดูเป็นประวัติได้นะครับ อ่าตอนนี้เหลือประมาณ สิบหก วินาที สิบห้า วินาทีสุดท้ายครับ เรามารอดูกันว่าถ้าเกิด นะครับ เวลาเราหมดลงเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องเราจะสามารถที่จะตัดไฟเองได้อัตโนมัติหรือไม่นะครับ ค่าพลังงานค่า K วัตต์ฮาวก็โชว์ที่หน้าจอ แอล ซี ดี รวมถึง NetPi Freeboard ด้วยนี่เองครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เมื่อเวลาหมดลงครับ มันก็จะทำการเคลียร์ค่าเงินนะฮะแล้วก็เคลียร์ค่าเวลา แล้วก็ทำการตัดไฟด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้แรงดันยังคงที่ประมาณ สองร้อยสามสิบหก โวลต์ รวมถึงกระแสเป็น ศูนย์ แอมป์ power เป็น ศูนย์ วัตต์ ส่วน energy หรือว่าค่า K วัตต์ hour ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆ มันจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านหลังของตัว หนึ่ง ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูอย่างละเอียดได้ที่ตัว NetPi Freeboard ในส่วนของหน้าหัวข้อ Cost Power ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้อ่า Cost Energy ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เห็นตัว NetPi ที่ Current Power แล้วก็นะครับแรงดันเนี่ยก็ยังโชว์ค่าอยู่แต่เป็น Current กับ Power ที่เป็นศูนย์เพราะว่าถูกตัดไฟไปแล้วนั่นเองครับ เมื่อเวลาหมดลงครับ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบนะครับในส่วนของตัวเครื่องขายไฟอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบอัปโหลดข้อมูลลง NetPi Freeboard เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะดูออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ พร้อมกับตัวนะครับโมดูลวัดค่าพลังงานไฟฟ้า พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์สี่ ที่ขนาด ร้อย แอมป์ครับผม ผมขอจบการนำเสนอตัวโปรเจกต์เครื่องขายไฟอัตโนมัติผ่านระบบ ไอ โอ ที แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ